สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ นานๆทีนะครับ ก็มีอะไรเด็ดๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาถึงมือนะครับเพิ่งเพิ่งมาถึงมือนะครับ ปกติปกติเครื่องที่ยี่ห้อหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมาถึงผมนะครับ ก็อาจจะด้วย เอ่อ เครื่องยี่ห้อนะครับ เขาก็จะต้องส่งบริษัทนะครับ เขาจะไม่ค่อยเอามาซ่อมร้านเล็กๆเหมือนผมหรอกนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เครื่องนี้มันฟุกมาถึงมือผม ก็เลยแกะซ่อมดูนะครับ ก็เลยลองดูนะครับ ดูหน้าตาก่อนนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่ ก็น่าจะของแท้นะครับ ไม่ไม่มันคงไม่มีปลอมหรอกมั้งนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดู นะครับ ดู ดูข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่เคยเห็น ใครยังไม่เคยเจอว่าแอมรุ่นนี้มันเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ Stereo Low Pass นะครับ ตอนนี้มันอยู่ อยู่โหมดเสียงเบสนะครับเขาเขาตัด cross เขาตัด cross ให้เป็นเสียงเบสอยู่นะครับ ก็กดค้างอ่ามันจะให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกโหมดอะไรนะครับ Stereo Low Pass นะตอนนี้อยู่ที่ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าเฮิร์ตซ์นะครับ ก็ประมาณเสียงเบสนะครับ เขาตัดไว้ที่เสียงเบส อ่าก็ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นไม่ยาก ก็เหมือนแอมทั่วไปนั่นแหละ ที่ที่มันมีข้างหลังให้กดอะว่า จะเลือกโหมด low pass แล้วก็หมุนหมุนหมุนเอาอะ เป็นเป็น cross ในตัวนะครับ แต่ตัวนี้เป็น cross ดิจิตอล นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ไม่ต่างกัน ใครที่ใช้อยู่ก็คงจะเข้าใจนะครับ ใครที่ใช้อยู่ก็คงจะเข้าใจนั่นแหละนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในนะครับ เป็นชิปทั้งหมดนะครับ เป็นชิปทั้งหมดแล้วก็ เป็นแผ่นเดียว นะครับ เป็นแผ่นเดียวเลยนะครับ ถ้ากรณีที่ ช็อตหนัก เฟดพัง class D ไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็คงจะซ่อมไม่ได้นะครับ แต่อะไรไม่ได้ลบเบอร์นะครับ อะไรไม่ได้ลบเบอร์ ก็ดูแล้ว ถ้าใครเก่งๆนะครับ ก็พอที่จะซ่อมได้นะครับ พอที่จะซ่อมได้ ถ้ามีอะไรเกรดโรงงานนะครับ ปกติ ปัญหาที่ช่างซ่อมกันไม่จบนะครับ ไม่ใช่ซ่อมไม่ถูกวิธีนะครับ ซ่อมถูกวิธีบางทีอะไหล่มันไม่ได้นะครับ อะไหล่ไม่ได้เกรดนะครับ ไม่ได้เกรดโรงงานที่เขา ใส่มานะครับ มันไม่เหมือนของที่ใส่มากับเครื่องนะครับ พัดลมนะครับรุ่นนี้ เปิดเปิดสวิตช์พัดลมจะไม่ติดเลยนะครับเปิดสวิตช์พัดลมจะไม่ติดเลย เปิดไปสักพักพอเครื่องอุ่นๆสักหน่อยนึงนะครับพัดลมมันถึงจะหมุนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับบางทีเห็นเห็นพัดลมมันไม่หมุนก็จะไปจับเปลี่ยนพัดลมนะครับอันนั้น ไม่ใช่นะครับต้องรอให้มันร้อนสักหน่อยนึงนะครับพัดลมถึงจะหมุน นะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ก็มีแค่ขั้วลำโพงให้ต่อ แล้วก็ มี Input ให้เสียบนะครับมีให้เลือกเสียบระหว่างเราจะเอาแจ็ค phone เสียบก็ได้แจ็ค อาร์ ซี เอ ก็ได้แจ็ค Canon ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันครบทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับ ไม่มีสวิตช์ใดๆให้กดเลยเพราะว่า ทุกอย่างมันจะอยู่ที่หน้าจอดิจิตอลทั้งหมด นะครับโหมดอะไรต่างๆอยู่หน้าจอดิจิตอลทั้งหมด ก็เป็น ดี เอส พี ทั้งหมดนะครับ เป็น control controller นะครับ อ่ะนะครับ มาถึง อาการเสียนะครับ อาการเสียก็คือ ดังเบาข้างหนึ่งนะครับเสียงเบาข้างหนึ่งนะครับถ้าใคร มีเครื่องรุ่นนี้อยู่ในมือ หรือใครที่กำลังซ่อมเครื่องรุ่นนี้อยู่ นะครับถ้ามีอาการเสียงเบาข้างใดข้างหนึ่งนะครับไม่ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ เสียงเบาข้างใดข้างหนึ่งนะครับกรณีเสียงเบาต้อง เอ่อมันเสียงเบาคือมันยังดังชัดอยู่นะครับยังดังชัดดังใสปกติแต่มันจะเบากว่ากันนะครับระหว่างข้างใดข้างหนึ่งมันจะเบากว่าในขณะที่เร่งวอลุ่มเท่ากันนะครับ มันจะเบากว่ากันนะครับตัวเสียนะครับผมผมบอกได้เลยว่าเครื่องนี้ฟุกมาก นะครับถ้าไม่งั้นไม่ทำคลิปลงให้ดูนะครับ ตัวเสียนะครับคือ นี่นะครับซีกระป๋อง ซีกระป๋องนะครับมันมันแห้งนะครับมันแห้ง มันแห้งนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ ระหว่าง ซ้ายขวานะครับสองตัวนะครับมันจะเป็นตัวแบบนี้แหละนะครับสองตัวนี่ ทำไมผมถึงรู้นะครับ อ ตอนแรก ก็ว่าจะประกอบคืนแล้วแหละนะครับ ก็เลยเห็นพื้นมันเปียกๆนะครับเห็นพื้นเห็นพื้นตรงขามันเปียกๆก็เลยเปลี่ยนดูนะครับ ก็เลยเปลี่ยนดูปรากฏว่าได้นะครับ ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไร เสียงดังเท่ากันเป๊ะนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้นะครับถ้าเก่ามานะครับเก่ามานะครับ คอนเดนเซอร์นะครับหรือ ซี สอง ตัวนี้นะครับ มันก็จะแห้งนะครับค่า ยี่สิบสอง ไมโคร สิบหก โวลต์นะครับนี่ ก็เอาตัวธรรมดาของเราใส่แทนนะครับนี่ นี่ เอาตัวแบบนี้ใส่นะครับก็ดูขั้วนะครับมันมีขั้วบอกชัดเจนนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เปลี่ยน ซี สอง ตัวนี้ปิดงานนะครับสำหรับ Crown XLS หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมันก็จะมีรุ่นน่าจะมีรุ่น หนึ่งพันสองร้อย อีกมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิด เออซีรีส์นี้นะครับซีรีส์นี้น่าจะมีรุ่น หนึ่งพันสองร้อย อีก หรือ หนึ่งพันสองร้อย หรือพันนี่แหละนะครับไม่แน่ใจนะครับน่าจะวงจรเดียวกัน นะครับน่าจะวงจรเดียวกัน ถ้าใครใช้อยู่นะครับถ้าใครใช้อยู่ตามผับตามปกติเครื่องเครื่องที่เป็นเครื่องไอ้อย่างเงี้ย เครื่องยี่ห้อแบบเนี้ย จะอยู่ตามผับตามร้านอาหารใหญ่ๆนะครับเพราะว่า เขาเขามีตังค์ซื้อเอาพูดง่ายๆคือเขามีตังค์ซื้อตามร้านอาหารนะครับ ตามผับตามอะไรที่ มีชื่อเสียงหน่อยนะครับเขาก็จะซื้อมาใช้ เวลาพังนะครับเขาก็จะส่งเข้าบริษัท แต่ว่าวันนี้นะครับ เผอิญว่ามันมาถึงผมนะครับฟุกนะครับต้องบอกว่าฟุกจริงๆนะครับ ก็เลยเอาข้อมูลมาลงไว้นะครับเป็นวิทยาทานนะครับเผื่อ เจ้าของผับดูอยู่นะครับเผื่อช่าง ไม่ต้องจำเป็นต้องมีความรู้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมแค่ฟุกแล้วเอาข้อมูลมาลงไว้เฉยๆนะครับ circuit ก็ไม่มีนะครับไม่มี circuit ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ลองเปลี่ยนดูเฉยๆนะครับแต่ปรากฏว่า มันได้นะครับก็แสดงว่าไอ้ C ตัวเนี้ย มันน่าจะเป็น Input ของ ไอ้เนี้ยนะครับสัญญาณมันคงวิ่งมานี่แหละมั้งนะครับนี่มาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่านแล้วก็มาประมวลผลที่ ซี พี ยู ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาที่ บอร์ด class D สองตัวนะครับนี่คือซ้ายขวานี่คือเป็น class D นะครับนี่เป็น power นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น power supply นะครับฝั่งนี้ก็เป็น power amp นะครับ ลองดูนะครับ นี่คืออาการดังเบาข้างหนึ่งนะครับดังเบาข้างหนึ่งลองเปลี่ยนดูนะครับ ผมเปลี่ยนแล้วใช้ได้เลยนะครับ ส่วนอาการอื่นนะครับเป็นอาการช็อตหรือเป็นอาการอะไรต่างๆนั้นยัง ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็ถ้าพังก็คงจะ เอามาให้ดูนะครับถ้าซ่อมได้นะครับอะไรที่ซ่อมไม่ได้ผมจะไม่เอาลงนะครับเพราะว่าถึงเอาลงไปเดี๋ยวก็ เอฟ ซี ทำตามไม่ได้เดี๋ยวก็งงกันอีกนะครับทำแล้วมันไม่ได้นะครับบางคนก็ดูคลิปแล้ว ทำตามก็ไม่ได้ก็มีนะครับอันนั้น ค่อยว่ากันอีกเรื่องอื่นๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อาการนี้เอาแค่นี้นะครับมันจะ ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยแหละนะครับ เป็นประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อมูลวันนี้นะครับที่เอามาเฉลยให้นะครับ ฟุกมากนะครับ โอเค ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันข้างหน้านะครับ มีอะไรใหม่ๆเด็ดๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาลง เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ